ด้วยคุณนายอุบลวรรณนั้นเป็นลูกผู้ดีเก่าสบายมาแต่กำเนิดจนกระทั่งสมรสกับผู้หมวดทิติเมื่อสมัยยี่สิบกว่าปีก่อนที่ผ่านมาชีวิตของหล่อนจึงไม่เคยพบกับความทุกข์ยากลำบากใดๆท่านรองทิติเองก็รักและดูแลคุณนายอุบลวรรณเป็นอย่างดียิ่งราวกับลูกสาวคนโตของเขาทีเดียวแต่นั่นก็คือส่วนที่เขาทำหน้าที่ของสามีอยู่ซึ่งความเป็นจริงอีกด้านหนึ่งของชีวิตเขาแล้วทุกวันนี้คุณนายอุบลวรรณก็เปรียบเสมือนกับมารดาคนที่สองของเขาหล่อนจะเป็นลูกของเขาก็ต่อเมื่อยามที่แบมือขอเงินจากเขานี่แหละและก็จะออกไปเที่ยวเตร่ตามงานสังคมต่างๆกับเพื่อนหญิงหลายๆคนของหล่อนโชคดีหน่อยที่คุณนายอุบลวรรณยังไม่เคยกระทำตัวเป็นที่น่ารังเกียจของสังคมคือเละเทะไปกับผู้ชายคนอื่นๆเพียงแต่งานการทำไม่เป็นและบางครั้งที่อยู่กับลูกชายเล็กๆอีกสองคนหล่อนก็จะเหมือนกับเป็นพี่สาวของลูกชายวัยห้าขวบกับวัยสามขวบแต่ถ้าครอบครัวนี้จะขาดท่านรองทิติไปสักคนแล้วก็คงเหมือนกับเรือที่ขาดทั้งนายท้ายเรือและหางเสือแหละและก็คงต้องอับปางลงอย่างแน่นอนแต่หากคุณนายอุบลวรรณจะเกิดนึกเห็นแก่ตัวขึ้นมาและหนีกลับไปอยู่กับพ่อแม่ของหล่อน บุคคลที่ต้องช้ำอย่างที่สุดก็คงจะไม่พ้นท่านรองทิติเป็นแน่คุณทิติลืมไปแล้วเหรอคะว่าคุณน่ะตามใจอะไรกับวันไว้บ้างก็ในหนหลังไงคะคุณนายอุบลวรรณเอ่ยถามกับสามีเสียงอ่อนเสียงหวานเมื่อตั้งใจว่าจะออดอ้อนนายตำรวจหนุ่มยังคงมีสีหน้ามึนงงอยู่เช่นนั้นเป็นนานมันแทบจะทุกเวลาทุกนาทีอยู่แล้วที่เขาตามใจหล่อนมาตลอดคุณนายอุบลวรรณเมื่อจะแลเห็นว่าสามียังคงมีท่าทีงงๆอยู่และหล่อนเองก็อ่านสายตาและความรู้สึกของเขาออกเขามีงานมากไหนจะงานบนโรงพักไหนจะงานที่บ้านอีกเขาต้องส่งลูกชายทั้งสองคนไปโรงเรียนและรีบกลับในตอนเย็นทุกๆวันหล่อนจึงยิ้มอย่างกระหยิ่มใจก่อนบอกกับเขาไปว่า ก็ที่คุณทิติตามใจวันในเรื่องคดีของคุณศิลธรรมสิคะ จากยาบ้าเป็นกัญชานะคะเอ่ยกับสามีด้วยท่าทีอันภาคภูมิใจอย่างที่สุดผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างหล่อนแม้ว่าจะไม่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใดๆเลยในวงราชการแต่หล่อนก็ยังมีความสามารถที่จะสั่งล้มคดีใหญ่ๆให้กลายเป็นคดีเล็กๆได้จนสำเร็จตรงกันข้ามกับความรู้สึกของนายตำรวจหนุ่มชั้นผู้ใหญ่เพียงแค่หัวใจจะกระวัดไปยังคดีของนายศิลธรรมขึ้นมาทีไรเขาก็ยังรู้สึกเจ็บปวดเข้าไปถึงก้นบึ้งของหัวใจนี่ภรรยาแสนสวยของเขายังพูดคล้ายกับจะตอกย้ำถึงความเจ็บปวดร้าวรานของเขาเขาเจ็บเจ็บอย่างที่สุดจะบรรยายเขาได้กระทำผิดต่อหน้าที่การงานของเขาเขาได้ทรยศต่ออาชีพของเขาไปเสียแล้วนึกขึ้นมาทีไรก็ยังอยากจะร้องไห้ซะยิ่งนักแต่ก็ยังพยายามเก็บกลั้นน้ำตามันไว้แต่ภายในอกมิให้ต้องไหลทะลักออกมาอวดความอัปยศของเขาเอง ว่าไงคะคุณทิติแหมทำเป็นยืนคิดโอเค คุณพาวันไปดูหนังตอนนี้เลยนะคะ คุณนายอุบลวรรณพูดแบบตัดบท แบบเข้าข้างตนเองเหมือนกับทุกๆครั้ง แล้วลูกๆล่ะนายตำรวจหนุ่มยังอดที่จะเป็นห่วงลูกๆทั้งสองคนของเขาเสียไม่ได้ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจดีแล้วว่า ยังมีคนที่ทำหน้าที่ดูแลเด็กทั้งสองคนเป็นอย่างดียิ่ง ตาย นี่คุณลืมไปแล้วเหรอคะ ว่าลูกๆของเราอ่ะโตแล้ว ไม่ใช่ยังนอนเปลเหมือนกับตอนที่คลอดมาใหม่ๆนะคะ และอีกอย่างอ่ะยังมีคนดูแลอีกด้วย หล่อนอดที่จะกระแทกเสียงด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวตามวิสัยเสียไม่ได้อย่างลืมตัว เมื่อทุกครั้งที่แลเห็นว่าอีกฝ่ายทำท่าคล้ายจะขัดใจ พร้อมๆกับใช้ดวงตาคู่งามจ้องมองเขาด้วยแววตาดุดันเป็นเชิงข่มขวัญต่อสามีอีกด้วย นายตำรวจหนุ่มหลบตาลงต่ำและตอบภรรยาสาวสวยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแกมหวาดกลัวครับจะไปดูหนังก็ไปสิครับผมก็กำลังจะพาคุณวันไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับหล่อนยิ้มอย่างผู้มีชัยก่อนที่จะก้าวเดินเข้าไปประชิดร่างของสามีและควงแขนเขาให้เดินไปยังโรงรถกับหล่อนแม้ว่าวันเวลาหลังจากที่สืบศักดิ์ตายมาแล้วและกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกจะล่วงเลยมาหลายเดือนแล้วแต่ความหวาดกลัวที่เกาะกินอยู่ในหัวใจของนนทิยาก็ยังคงไม่หมดสิ้นไปจากใจของหล่อนนนทิยานั่งตัวสั่นน้อยๆความหวาดกลัวแล่นเข้าจับที่หัวใจอีกครั้งหลังจากที่สมองคิดไปว่าสามีคือผีหรือว่าอาจจะเป็นผีอื่นที่ไม่มีที่จะไปและเข้ามาสิงสู่อยู่ในตัวของสามีก็เป็นไปได้เพราะมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมากับสามีแบบไม่รู้จักหยุดนั่นเองอย่างวันนั้นวันที่เขาบอกกับทุกคนในบ้านว่าจะนำเงินดอกเบี้ยไปให้กับนายศีลธรรมตอนไปอ่ะทุกๆคนในบ้านรู้เห็นกันหมดทุกคนขณะที่เขาก้าวเท้าเดินออกจากบ้านไป แต่ตอนกลับนี่สิแม้แต่ก้านแก้วบุตรสาวคนรองที่อุตส่าห์นอนตากยุงรอผู้ที่เป็นพ่อเพื่อที่จะเปิดประตูรั้วให้สาวน้อยเองก็ยังไม่รู้เลยว่าบิดากลับมาถึงบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่กันเพราะจู่ๆเขาก็มาเดินฉุยฉายอยู่ภายในบ้านเสียแล้วเคยคุยถึงเรื่องนี้ให้ก้านแก้วฟังเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่าสาวน้อยนั้นจะเชื่อฟังผู้ที่เป็นพ่อมากกว่าผู้ที่เป็นแม่ก้านแก้วยืนยันว่าบิดาของหล่อนอาจจะเข้ามาในบ้านตอนที่เจ้าหล่อนหลบไปเข้าห้องน้ำชั่วครู่ก็เป็นได้แล้วใครกันเล่าที่จะเป็นผู้ที่เปิดประตูรั้วรับเขาให้ก้าวเข้ามาภายในบ้านก้านแก้วเฉยและกลับทำเป็นไม่เข้าใจในคำถามของมารดาวันนี้แหละจะเป็นไงเป็นกัน หล่อนจะต้องค้นหาความจริงให้จงได้จะพยายามระงับความหวาดกลัวให้ถึงที่สุดนนทิยาเดินมาหยุดกึกที่หน้าห้องนอนของบุตรสาวคนโตและค่อยๆเคาะประตูห้องนอนเบาๆอย่างเกรงใจ ไม่นานเกินรอเสียงหวานๆก็ดังขึ้นมาจากภายในห้องนอนนั้นใครกันคะคุณแม่หรือเปล่า แก้มแก้วพูด ใช่จ้าแม่เอง เปิดประตูห้องรับแม่หน่อยสิจ้ายายแก้ว นนทิยาพูดกับบุตรสาวคนโต ไม่ช้าประตูห้องนอนก็เปิดออกมาพร้อมๆกับใบหน้าที่อ่อนหวานโผล่ออกมาด้วย แกมแก้วมองหน้ามารดา นนทิยายื่นหน้าเศร้าๆ จนบุตรสาวคนโตยังเห็นได้ชัดเจน หลังจากที่พยายามยิ้มให้กับมารดา ท่าทีของแกมแก้วก็เปลี่ยนไป ดวงตากลับฉายแววโศก รู้สึกปวดในดวงใจจนแทบจะเหลือกลั้น รวมทั้งความพะวงสงสัยจนแน่นในหัวอก สมองกลับแล่นไปถึงคำพูดของมารดาจากเมื่อวันก่อน ที่สงสัยว่าบิดาอาจจะถูกผีสิงหรือไม่ก็จะต้องเป็นผีเสียเอง แต่ก็ยังอุตส่าห์ถามอย่างแผ่วเบา คุณแม่มีอะไรที่ไม่สบายใจหรือเปล่าคะ แม่ขอเข้าไปในห้องหน่อยนะจ๊ะ นนทิยาไม่ตอบคำถามของบุตรสาวคนโต หากแต่กลับขอเข้าไปในห้องนอนแทน แกมแก้วพยักหน้า พร้อมๆกับเดินเข้าไปประคองกอดเอวบางของมารดา ก้าวเข้ามาในห้องนอน และตรงเข้าไปนั่งที่เตียงนอนขนาดเล็ก สำหรับนอนคนเดียวของแกมแก้ว แต่ก็นานเหมือนกันที่แกมแก้วเองก็ไม่ได้เข้ามานอนที่เตียงนี้ สาเหตุก็เพราะต้องเข้าไปนอนที่ห้องนอนมารดาเป็นเพื่อนกับท่านนั่นเอง ตั้งใจว่าวันนี้จะเข้ามานอนที่ห้องสักหน่อย แต่มารดาก็ตามเข้ามาหา ถ้าลองจะเป็นเช่นนี้แล้ว มารดาของเจ้าหล่อนจะต้องมีเรื่องร้อนอกร้อนใจเกิดขึ้นมาแน่ๆ เพราะด้วยตามปกติแล้วท่านก็จะไม่ชอบติดตามใครเข้าไปยังห้องนอนเหมือนกัน แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นลูก เว้นเสียจากบิดาของเจ้าหล่อนเพียงผู้เดียว แต่นั่นก็กลายเป็นอดีตไปเสียแล้ว คุณแม่ยังไม่ได้บอกกับแก้วเลยนะคะว่าคุณแม่มีอะไรที่ไม่สบายใจหรือเปล่าอะค่ะ แกมแก้วถามคล้ายๆกับคำถามแรกของเจ้าหล่อน คือความห่วงใยที่มีให้กับมารดา แม่กลัว นนทิยาพูดเสียงสั่นๆ แต่ได้ใจความที่น่ากลัวอย่างไร้เหตุผล แกมแก้วหัวเราะเบาๆ ก่อนที่จะเอ่ยถาม หาความกลัวของผู้ที่เป็นแม่ คุณแม่กลัวอะไรเหรอคะ สาวน้อยถาม แต่ในใจก็ยังเกรงว่าสิ่งที่มารดากลัวก็คือสิ่งที่เจ้าหล่อนยังคงหวาดระแวงอยู่เช่นกัน กลัวในตัวของบิดา กลัวในสิ่งที่ผิดปกติไปของบิดานั่นเอง แม่กลัวผีคุณพ่อของแก้วอะจ้ะ นนทิยาตอบราวกับว่าสืบศักดิ์ได้รับข้อพิสูจน์ออกมาจนเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าเขานั้นคือผีจริงๆ คุณแม่คะ คุณพ่อท่านยังไม่ตายนะคะ ทำไมคุณแม่ถึงไปเรียกคุณพ่อท่านแบบนั้นล่ะคะ แกมแก้วพูดทั้งที่ใจของเจ้าหล่อนเองก็มีความคิดที่ไม่แตกต่างไปจากมารดาเลย แต่ก็ยังพยายามข่มอารมณ์และความรู้สึกดังกล่าวไว้แต่ภายในใจ ไม่รู้ล่ะ ก็แม่กลัวนี่ ยังไงนะยายแก้วก็ต้องพาแม่ไปหาหมอพระเก่งๆ เผื่อบางทีท่านจะได้ช่วยปราบผีในบ้านเรา แม้ว่าจะไม่ใช่คุณพ่อแต่จะเป็นผีอื่นก็ตามทีเถอะ นะลูกนะ พาแม่ไปหาหน่อยนะนนทิยาพูดพร้อมกับเขย่าที่ต้นแขนของบุตรสาวคนโต ทำราวกับเด็กๆที่กำลังอยากจะได้ของเล่นอะไรสักอย่าง ที่ตนเองโปรดปรานเสียเหลือเกิน เพราะรักและสงสารผู้ที่เป็นแม่ แกมแก้วจึงพยักหน้าและพร้อมที่จะพามารดาไปหาพระที่เก่งๆสักองค์ ค่ะคุณแม่ แก้วจะพาคุณแม่ไปค่ะ ขอบใจจ้ะ ขอบใจมากๆเลยจ้ะ นนทิยาเริ่มเสียงใสขึ้นมาทันที พลางก็เข้าไปกอดและหอมแก้มสาวน้อย เป็นการให้รางวัลแห่งความดีในครั้งนี้ โชคดีที่บ้านเริ่มมีฐานะขึ้นมามากแล้ว ก็จากการที่สืบศักดิ์ถูกหวยบ่อยๆนั่นเอง หนี้สินก็ดูเบาบางลง แต่ก็ไม่ถึงกับจะหมดสิ้นไป เพราะนั่นก็คือความต้องการของสืบศักดิ์ประมุขของบ้าน สืบศักดิ์ยังต้องการที่จะต่อชีวิตของเขาไปเรื่อยๆ แกมแก้วจึงมีโอกาสได้รถคันใหม่ๆ เพื่อพามารดาไปหาพระเก่งๆตามคำขอของมารดา กุฏิเก่าๆซึ่งตั้งอยู่ท้ายสุดของกุฏิทั้งหมดแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าพระหนุ่มๆจะมาหลบอยู่กุฏิเก่าๆเพียงลำพังเช่นนี้ เหมือนกับเจ้าของกุฏิจงใจที่จะห่างไกลไปจากพระรูปอื่นๆ แกมแก้วค่อยๆประคองมารดาให้ก้าวขึ้นมาบนกุฏิอย่างช้าๆ โดยที่มีเด็กวัดไว้หัวจุกคนหนึ่งนำทางมาก่อนที่เจ้าเด็กวัดหัวจุกจะแยกย้ายไปตามทางของมัน มันก็ยังไม่ลืมที่จะแบมือขอเงินค่าจ้างนำพา แกมแก้วหรือ จะใจดำกับเด็กที่มีบุญคุณกับเจ้าหล่อนและมารดา แบงค์สีแดงๆหนึ่งใบส่งให้ไป เจ้าเด็กหัวจุกยกมือไหว้และยืนลูบแบงค์อยู่เป็นครู่ใหญ่ก่อนที่จะวิ่งหน้าตั้ง ไปหาเพื่อนๆที่ลานวัดดั้งเดิม แกมแก้วและนนทิยาขณะนี้ได้ขึ้นมานั่งพับเพียบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อหน้าพระภิกษุหนุ่ม ที่ยังคงนั่งหลับตาในท่าบริกรรมคาถาอยู่ ทั้งสองแม่ลูกจึงพากันนั่งเงียบนิ่ง ไม่มีใครกล้าพูดจาอะไรกับใครทั้งสิ้นในเวลานี้ เพราะเกรงว่าจะเป็นการขัดสมาธิพระภิกษุหนุ่มรูปนี้ ธูปลามไหม้แทบจะหมดดอกอยู่แล้ว ขณะที่ธูปยังงอโค้งม้วนลงมาเป็นวง บ้างก็หล่นไปกองสุมกันอยู่ในกระถางธูปลายคลามเก่าๆ เก่าจนกระทั่งแตกร้าวจะเป็นเสี่ยงๆอยู่แล้ว แต่เจ้าของยังคงดูว่าจะมีความเสียดายอยู่ จึงใช้ลวดมัดกระสันไว้โดยรอบเปลวเทียนต้องลมวอบวอบแวมแวมให้แสงสว่างเรืองๆแก่ห้องมืดๆนั้น ลมเย็นๆพัดวูบมาหนึ่งกันโชก เข้ามาทางหน้าต่างกุฏิทีไร เจ้าเปลวไฟจากแสงเทียนก็ลุกโพลงขึ้นมาทีหนึ่ง แล้วก็พลันดับลงไปอีก เสียงสุนัขใต้ถุนกุฏิเริ่มแข่งขันกันเห่าหอนเกลียว ราวกับวงดนตรีวงใหญ่ๆสักวงหนึ่ง จนพระภิกษุหนุ่มต้องหยุดชะงักการบริกรรมคาถาลง ด้วยความรำคาญต่อเสียงวงดนตรีสุนัขเหล่านั้น ละมือขวาจากท่าพนมแล้ว เอื้อมมือข้างนั้นไปปิดที่ฝาโกศเก่าๆ ที่ทำด้วยไม้ปิดทองคร่ำคร่าโดยเร็ว ทำราวเหมือนกับว่าจะกลัวใครเข้ามาแย่งสิ่งที่อยู่ในโกศใบนั้นไปจากตนแหละ อยู่ละ ท่านพึมพำเบาๆ ไม่เสียแรงที่นั่งแต่เที่ยงคืนยันเที่ยงวัน ท่านค่อยๆโยงสายสิญจน์ไว้รอบโกศ แล้วจากนั้นก็ค่อยๆ ประคับประคองโกศนั้นก้าวเดินออกไปนอกประตู ทำเหมือนกับจะมองไม่เห็นผู้ที่กำลังนั่งพับเพียบรอท่านอยู่ถึงสองคน แล้วจากนั้นก็เดินผลักประตูออก แสงสว่างแห่งดวงอาทิตย์เวลาใกล้เที่ยงพุ่งปราดเข้ามาในดวงตาจนแปลบท่านยกมืออีกข้างหนึ่งขึ้นมาปิดตาโกดไม้ในมือพลันตกลงกับพื้นฝาไปทางตัวไปทางพระภิกษุหนุ่มก้มหน้าจ้องตะลึงอย่างสุดแสนเสียดายแต่พอเงยหน้าขึ้นเสียงของท่านก็บ่นพึมพำเบาๆอยู่คนเดียวว่าจะเอาไปวางไว้ที่หน้าที่บูชาครูและเทพเจ้าสักหน่อยตกลงมาซินี่เออดิฉันช่วยไหมคะท่านนนทิยากล่าวพลาง จะทำท่าเดินไปช่วยจริงแต่พระภิกษุหนุ่มโบกมือห้ามไว้เสียก่อนนนทิยาจึงหยุดอยู่ตรงนั้นไม่เป็นอะไรหรอกโยมป่านนี้ก็คงจะไปไหนต่อไหนแล้วล่ะเรียกยังไงก็คงจะไม่กลับแล้วดวงจิตคงจะไปไกลเกินเรียกแล้วล่ะพระภิกษุหนุ่มกล่าวแบบเฉพาะท่านเพียงองค์เดียวเท่านี้ที่จะรู้ได้ส่วนผู้อื่นแล้ว คงจะยากที่จะรู้แต่ถ้าให้แกมแก้วทายแล้วสิ่งที่จากไปแบบไปไกลๆนั้นก็คงหนีไม่พ้นบรรดาภูตผีอะไรทำนองนั้นของท่านแหละแต่ก็ยังไม่อยากจะทำรู้ดีอย่างดีที่สาวน้อยจะกระทำได้ในขณะนี้ก็คือดึงมือของมารดาให้นั่งลงพับเพียบกับพื้นดังเดิมหลังจากที่หมดความสนใจกับโกดไม้นั้นไปแล้วพระภิกษุหนุ่มก็กลับมานั่งยังที่เดิมของท่านสายตาเฉยชาแต่ก็มองมาทางสองแม่ลูกที่ยังคงนั่งพับเพียบรอท่านอยู่พ่อผีเพี้ยนตอนที่สิบสองมีอะไรจะให้อาตมาช่วยหรือโยมกระแสเสียงของพระภิกษุหนุ่มที่เอ่ยถามสองแม่ลูกนั้นฟังเรียบๆและนิ่งๆตามแบบฉบับของพระที่เคร่งในวิชาอาคมซึ่งร่ำเรียนมา เมื่อแลเห็นว่าสบโอกาสแล้วนนทิยาจึงได้อธิบายเรื่องราวที่อยากจะพูดให้ใครต่อใครได้รับฟังจนอกแทบจะระเบิดออกมาเต็มทีพูดไปก็แสดงอาการกิริยาที่หวาดกลัวจนพระภิกษุหนุ่มต้องเผลอแอบยิ้มอยู่ในทีนี่แหละมนุษย์ ยามที่มีชีวิตอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียกันก็รักปานจะกลืนกินทั้งรักทั้งหวงแต่ครั้นจะสิ้นชีพไปแล้วเพียงแต่จะเอ่ยไปถึงชื่อยังออกอาการหวาดกลัวจนเนื้อตัวสั่นเทิ้ม นะคะท่านช่วยดิฉันและลูกๆด้วยนะคะทุกวันนี้ดิฉันก็กลัวสามีจนเส้นผมบนศีรษะจะร่วงไปหมดแล้วล่ะค่ะตกลงอาตมาจะช่วยเรื่องแบบนี้อาตมาชอบมันเหมือนกับจะได้ลองวิชาที่กำลังร่ำเรียนอยู่พอดีพระภิกษุหนุ่มตอบตกลงด้วยความโสมนัสอย่างสุดซึ้งนี่ก็คงถึงเวลาแล้วสินะที่จะได้พิสูจน์ฝีมือกันเสียทีขณะที่ยิ้มอยู่ในท่าทีผ้ากาสาวพัสนั้นดูสว่างไสวราวกับรัศมีของทองคำก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าพระภิกษุหนุ่มใบหน้าที่ปราศจากคิ้วและผมเป็นเครื่องตกแต่งใดๆยิ่งดูสว่างไปกว่าผ้าที่ห่มกายอยู่นั้นซึ่งสายตาของพระภิกษุแก่ ที่บวชเรียนมานานแล้วนั่นเองกำลังจับจ้องอยู่ที่ใบหน้าของพระภิกษุหนุ่มรูปนั้นไม่ใช่สายตาแห่งความดุร้ายแต่อย่างไรแต่กลับตรงกันข้ามเสียด้วยซ้ำสายตานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความเอื้ออาทรและเป็นมิตรกับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ใดๆก็ตามที หลวงตา พระภิกษุหนุ่มเอ่ยกับพระภิกษุชรานั้นด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา และก็คงจะเป็นรัศมีแห่งธรรม ศีลจากภายในท่านเอง พระภิกษุหนุ่มค่อยๆทรุดกายลงคุกเข่า และกราบลงโดยเบญจางคประดิษฐ์ นี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ พระภิกษุชราพูดเสียงกังวาน เธอกำลังจะหลงทางอยู่ในเดรัจฉานวิชา มันผิดต่อบัญญัติของพระบรมศาสนา เธอก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาจะใช้วิชาในทางที่ถูกที่ควรจะไม่ดีกว่าหรือ กล่าวจบเสียงกังวานก็แผ่วหายไปพร้อมๆกับร่างของพระภิกษุชรารูปนั้น รัศมีแพล้วด้วยกาสาวพัสนั้นก็ค่อยๆเลือนจางไปจากตาของพระภิกษุหนุ่ม ซึ่งกำลังคุกเข่าตะลึงจ้องอากาศธาตุตรงหน้า ซึ่งเมื่อครู่ยังปรากฏเป็นรูปพระคุณเจ้าชราอยู่เลยพระภิกษุหนุ่มพนมมือไหว้ด้วยจิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความตื้นตันด้วยโสมนัสอีกครั้ง แล้วก็ตามด้วยการสวดเจริญพระพุทธมนต์อยู่ตรงนั้นเอง โดยมิได้มีความพะวงถึงฉันเพลแต่อย่างไร แม้แต่ผู้ที่กำลังนั่งพับเพียบรอท่านอยู่นั้น ท่านยังแทบจะหมดความสนใจไปในวินาทีนั้นเอง เพราะสองแม่ลูกจะไม่มีผู้ใดมองเห็นพระภิกษุชรารูปนั้นกันเลย ทั้งสองแม่ลูกจึงตกอยู่ในความมึนงง ด้วยท่าทีที่แปลกๆไปอย่างทันตาเห็นของพระภิกษุหนุ่มนั่นเอง จากการที่มีท่าทีกระตือรือร้นอยู่เมื่อครู่ ก็กลับกลายเป็นความเฉยชาเข้ามาแทนที่มิใช่กิจของสงฆ์ พระภิกษุหนุ่มรูปนั้นเอ่ยขึ้นมาในอาการที่คล้ายๆกับกำลังตกอยู่ในความฝัน และก็เป็นฝันกลางวันเสียด้วย ยังความแปลกใจระคนกับความมึนงงอยู่มิคลายของสองแม่ลูก แปลกที่จู่ๆพระภิกษุหนุ่มก็หลุดคำพูดที่แปลกๆออกมา นนทิยากับแกมแก้วจึงหันกลับมามองหน้ากันและกัน โดยที่ไม่ได้นัดหมายแต่อย่างไรไว้ก่อนล่วงหน้าเลย ไม่ต้องงงหรอกโยม อาตมาต้องขอโทษด้วยที่ทำให้ต้องผิดหวัง พระภิกษุหนุ่มกล่าวอย่างช้าๆ แต่ดูเหมือนสองแม่ลูกยังคงตกอยู่ในภวังค์ที่มึนงงอยู่ เออ ก็ไหนท่านว่าจะช่วยดิฉันปราบผีที่เข้ามาสิงในตัวสามีของดิฉันไงคะ หรือว่าถ้าสามีของดิฉันจะเป็นผีเสียเอง ท่านก็จะช่วยไงคะ นนทิยาพยายามทวงถามถึงคำพูดแต่แรกของพระภิกษุหนุ่มรูปนั้น อาตมาก็ขอโทษโยมแล้วไง กลับไปดูแลสามีของโยมเถอะนะ อย่าให้อะไรอะไรมันต้องสายไปกว่านี้เลย มีโอกาสแล้วก็ควรที่จะใช้โอกาสนั้นให้คุ้มค่าของโอกาสพระภิกษุหนุ่มกล่าวเหมือนเตือนนนทิยาให้รู้เป็นในๆว่าแม้สืบศักดิ์จะเป็นอะไรก็ตามแต่ จะวิญญาณหรือมนุษย์ แต่เขาก็ยังคงเป็นสามีที่แสนดีสำหรับนนทิยาตลอดไป และเป็นหน้าที่ของนนทิยาที่จะต้องดูแลสามีให้ถึงที่สุด เมื่อมีโอกาสแล้ว นนทิยาก็ยังไม่สู้ที่จะเข้าใจอะไรในถ้อยคำของพระภิกษุหนุ่มอยู่ดี เพราะยังตกอยู่ในภวังค์แห่งความหวาดกลัว แต่แกมแก้วที่ดูว่าจะเป็นเด็กสาวที่ฉลาดและมีปรัชญาที่ไวต่อคำพูดของพระภิกษุหนุ่มเด็กสาวจึงเข้าใจอะไรต่อมิอะไรได้อย่างรวดเร็วเด็กสาวจึงรีบชวนมารดากลับบ้านแต่ก่อนที่จะลากลับทั้งสองแม่ลูกก็ยังไม่ลืมประเพณีไทยๆที่ว่าไปลามาไหว้ทั้งสองแม่ลูกจึงก้มกราบพระภิกษุหนุ่มก่อนที่จะลาไปจากกุฏิเก่าๆของท่านหลังจากที่สองแม่ลูกลากลับไปแล้วสิ่งที่พระภิกษุหนุ่มได้กระทำในเวลาต่อมาก็คือนั่งบริกรรมคาถาอีกครั้งและการนั่งบริกรรมคาถาในครั้งนี้ของท่านยังดูเหมือนจะมีผลต่อเนื่องไปถึงวิญญาณสืบศักดิ์อีกด้วย